นี่ครับคลองบำบัดน้ำเสียของ เทศบาล เมืองนครสวรรค์นะครับ นี่ครับ น้ำก็จะเป็นสีดำอยู่นะครับ แต่เขาก็จะมีน้ำพุ เสร็จแล้วเขาก็ จะมี นี่ครับบรรยากาศ คลอง ที่เขา ว่าคล้ายๆกับคลองที่ ชองเกชอนที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับ ก็บอกว่าเป็นคลองที่บำบัดน้ำเสียคล้ายๆกันเลยนะครับ แต่ตอนนี้ เห็นว่าในเดือนธันวาคมเนี่ยเขาเปลี่ยนชื่อเป็นของนครสวรรค์แล้วนะครับ ว่าเป็นชื่อ คลองญวนชวนรักนะครับ จะเห็นว่าตรงพื้นที่ผมเดินนั้นอยู่สูงจากกำแพง น่าจะประมาณ 3 คนยืนซ้อนกันเลยนะครับ ตรงนี้สามารถที่จะวิ่งออกกำลังกายได้เลยนะครับ รอบวนไปกลับ ของคลองญวนชวนรักนี้นะครับ นี่ครับตอนนี้เขาก็ปล่อยมีปลาด้วยนะครับ โอ้โห อุ้ยปลาเยอะเลยนะครับ ปลาคาร์ฟ เยอะแยะเลยที่อยู่ในด้านนี้นะครับ ก็แสดงว่าน้ำที่ น้ำเสียเขาบำบัดมาให้เป็นน้ำดีนะครับ จะเห็นว่า ปลาเห็นคนมายืนอยู่ใกล้ๆปลาก็จะว่ายมาหาเลยนะครับนี่ครับ แสดงว่าน้ำเนี่ยเริ่มเป็นน้ำที่ดีแล้วนะครับ มีปลาเยอะเลย ตรงบริเวณนี้ก็มีอยู่นะครับปลา ผมจะเห็นปลาที่ว่ายอยู่เป็นปลาสีดำนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นปลา อะไรนะครับ นี่ครับคลองญวนชวนรักนะครับ ซึ่งจะเป็น ที่ท่องเที่ยวใหม่ของจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เพื่อที่จะให้ ท่านได้มาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ หรือว่าจะมาออกกำลังกายนะครับ แล้วก็เป็น จุด เช็คอินหรือว่าชมวิว นะครับ หรือว่าเป็นที่ออกกำลังกายก็ได้นะครับ นี่ครับบรรยากาศ ที่อยู่ตรงคลองญวนชวนรักนะครับเขาก็จะมี ดอกไม้ที่สีสันสวยงามนะครับ ให้เราได้มาถ่ายภาพ ความสวยงามของ บรรยากาศที่คลองนี้ครับ อยู่ตรงกลางทางเดินของคลองนะครับเขาก็จัดเป็น สวน ดอกไม้ที่สวยงามนะครับ ให้เราได้ถ่ายภาพ ส่วนบริเวณด้านข้างนี้นะครับ ก็มีอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ให้เราได้บันทึกภาพแล้วก็เก็บความสวยงามไว้นะครับ นี่ครับบรรยากาศในตอน หัวค่ำนะครับของคลองบำบัดน้ำเสียนะครับ ที่ คลองญวนชวนรักนะครับ ครับตรงนี้เขาก็จะมีผังแสดงขั้นตอนการปรับปรุงคุณภาพน้ำนะครับ โรงปรับปรุงคุณภาพน้ำต้นแม่น้ำเจ้าพระยาเทศบาลนครสวรรค์นะครับ เริ่มแรกก็น้ำเสียมาจากชุมชนนะครับ ก็เข้าสู่ การคัดแยกขยะนะครับ เสร็จแล้วก็การคัดแยกกรวดทราย สามก็บ่อบำบัดทางชีวภาพนะครับ สี่ก็บ่อเติมสารคลอรีน ร่องน้ำเกาะญวน รดน้ำต้นไม้นะครับ เสร็จแล้วก็เข้าไปสู่อุทยานนครสวรรค์นะครับ ที่เขาได้บำบัดทางชีวภาพแล้วนะครับ เทศบาลนครสวรรค์นะครับได้รับรางวัลชนะเลิศระดับอาเซียนเลยนะครับ ด้านสิ่งแวดล้อมเมืองที่ยั่งยืนด้านน้ำครั้งที่ 3 ประจำปี 2557 รางวัลแห่งความภาคภูมิใจเพื่อประชาชนในเขตเทศบาลนครสวรรค์นะครับ ร่วมกันรักษาคุณภาพน้ำเพื่อรักษาคุณภาพชีวิตของคุณนะครับ สุดยอดเลย นี่ครับบรรยากาศในตอนหัวค่ำนะครับ เขาเปิดไฟแสงสีแล้วเป็นบรรยากาศที่สวยงามมากเลย ก็เป็นอีกแหล่งหนึ่ง เป็นที่ท่องเที่ยวของจังหวัดนครสวรรค์นะครับ อยู่ในใจกลางเมืองเลย ครับตอนนี้ก็เขาก็เปิดไฟรอบๆบริเวณคลองญวนชวนรักษ์แล้วนะครับ ครับเป็นไงบ้างครับคลองบำบัดน้ำเสียของเทศบาลเมืองนครสวรรค์นะครับก็ดีเหมือนกันครับที่ว่าเราสามารถที่จะจัดให้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจแล้วก็เป็นที่ออกกำลังกายด้วยนะครับ แล้วก็มีปลาคาร์ฟที่เยอะแยะเลยให้อาหารปลาสามารถที่จะมานั่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับ แล้วก็ออกกำลังกายไปด้วยนะครับ แล้วเป็นจุดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ด้วยนะครับขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกด Subscribe เจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ